ขอต้อนรับทุกท่านสู่สุดยอดงานโชว์และการแข่งขัน ศิลปะการให้บริการนักท่องเที่ยว ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของประเทศไทย Pattaya Food and Hoteliers Expo ครั้งที่ หก ปี สองพันสิบสอง จากความสำเร็จและการจัดงานหลายปีติดต่อกันทำให้มียอดผู้สนใจและเข้าชมงานเพิ่มขึ้นในทุกๆปีที่ผ่านมา ตามวัตถุประสงค์ที่จะเป็นอีกหนึ่งกลไกขับเคลื่อน พัฒนาศักยภาพของนักให้บริการ และกระตุ้นให้เกิดการพัฒนาทักษะความสามารถของบุคลากรอย่างชัดเจน และเป็นรูปธรรม สร้างความแข็งแกร่งให้กับธุรกิจท่องเที่ยวของประเทศไทย โดยมีจุดประสงค์หลัก เพื่อรักษาสมรรถนะการแข่งขันทางด้านธุรกิจการท่องเที่ยว และสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศ ในตลาดการท่องเที่ยวระดับสากล โดยเฉพาะเมือง Pattaya ที่กำลังจะก้าวสู่การเป็นเมืองท่องเที่ยวระดับโลก ในปีนี้จาก ยี่สิบสี่ รายการการแข่งขัน ผู้เข้าแข่งขันที่คาดว่าจะเข้าร่วมงานกว่า แปดร้อย คน และพื้นที่การแข่งขันกว่า สามพัน ตารางเมตร ชิงรางวัลมูลค่ากว่า หนึ่ง ล้านบาท และที่เป็นสุดยอดยิ่งใหญ่แห่งปี เป็นครั้งแรกที่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ได้โปรดเกล้าพระราชทานถ้วยรางวัลชนะเลิศการแข่งขัน Pattaya City Culinary Cup สองพันสิบสอง ซึ่งถือเป็นสิริมงคลอันสูงสุด สร้างความปลาบปลื้มและซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ ต่อคณะผู้จัดงานอย่างหาที่สุดมิได้
ในนามตัวแทนของพี่น้องประชาชนจังหวัดชลบุรี ดิฉันมีความภูมิใจเป็นอย่างยิ่ง ที่การแข่งขันในครั้งนี้ ได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากองค์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี พระราชทานถ้วยรางวัลสำหรับผู้ชนะเลิศ โดยเฉพาะอย่างยิ่งรายการการแข่งขัน Pattaya City Culinary Cup ในครั้งนี้ ได้ส่งเสริมและสนับสนุนวัฒนธรรมไทย ทางด้านอาหารไทย วัตถุดิบของไทย ต่อเชฟมืออาชีพ ระดับนานาชาติถึง เก้า ประเทศด้วยกัน ในโอกาสนี้ดิฉันจึงขอเชิญชวนทุกท่าน เข้าร่วมชมงานระหว่างวันที่ ยี่สิบหก ถึง ยี่สิบแปด กรกฎาคมนี้ ที่รอยัลคลิฟ Pattaya จังหวัดชลบุรี ขอบคุณค่ะ
ผมมีความเชื่อมั่นว่าในการจัดกิจกรรมในการแข่งขันในภาคบริการทั้งหลายในการจัดงาน Pattaya Food and Hotelier Expo สองพันสิบสอง ในครั้งนี้ จะเป็นการสร้างบุคลากรที่มีคุณภาพในด้านการบริการให้กับประเทศไทยนะครับ ผมขอเชิญชวนทุกท่านได้เข้ามาเที่ยวชมและมาร่วมกันเชียร์ทีมเชฟ ทีมชาติไทยในการแข่งขันระดับนานาชาติในครั้งนี้ครับ และพบกันที่เมือง Pattaya ครับ
โครงการนี้องค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีได้สนับสนุนมาเป็นครั้งที่หกแล้ว เห็นว่าโครงการนี้มีความเด่นชัดในเรื่องของวัตถุประสงค์ และเราก็ได้สนับสนุนเพราะว่าเกิดประโยชน์กับชุมชน เป็นการพัฒนาเศรษฐกิจชุมชน เป็นการพัฒนาบุคลากรทั้งด้านด้านโรงแรม ร้านอาหาร และก็ส่วนเสริมของกิจกรรมการท่องเที่ยวของจังหวัดชลบุรี โดยเฉพาะ Pattaya เป็นอย่างยิ่ง องค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีก็จะยินดีและให้การสนับสนุนโครงการนี้ตลอดไป
ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี้นะครับ ประเทศเราก็จะเข้าสู่ประชาคมอาเซียน ขอความร่วมมือร่วมใจมาร่วมกันสนับสนุนนะครับ เพื่อที่ เราจะได้เตรียมความพร้อมได้มีการพัฒนาบุคลากรของ เอฟ บี นะครับ ขอให้ทุกท่านเข้ามา ร่วมเพื่อพัฒนาเตรียมความพร้อมในการที่จะพัฒนาบุคลากร ในการเชิงแข่งขันในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี้นะครับ
เราได้รับการตอบรับมาแล้วนะครับจากเชฟประเทศต่างๆ รวมประเทศไทยถึง สิบ ประเทศด้วยกันนะครับ ซึ่งก็จะทำให้มหกรรมอาหารและเครื่องดื่มของเราเนี่ยนะครับมีความเป็นสากลมากขึ้น แล้วก็มีความเป็นมาตรฐานและการมีส่วนร่วมเนี่ยเข้มข้นมากขึ้นทุกปี โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของอาหารนั้นนะครับทางเมือง Pattaya เรามุ่งที่จะพัฒนาให้เป็นเมืองแห่งอาหารนะครับหรือว่า The World Cuisine City นะครับซึ่งถือได้ว่าเป็นส่วนหนึ่งนะครับที่จะดึงดูดนักท่องเที่ยวให้มาท่องเที่ยวที่เมือง Pattaya และประเทศไทยได้มากขึ้นก็อยากจะเชิญชวนทุกๆท่านนะครับให้เข้ามาร่วมงานมหกรรมอาหารและเครื่องดื่มของคนโรงแรม Pattaya Food and Hotel Expo ปี สองพันสิบสอง นี้ ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด กรกฎาคมนี้ที่ศูนย์ประชุมพีชรอยัลคลิฟบีชรีสอร์ทนะครับ
นับเป็นโอกาสสำคัญอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ ที่เวียนมาพบกันนะครับ ในงาน Pattaya Food and Hotelier Expo สองพันสิบสอง ซึ่งเป็นครั้งที่ หก แล้วนะครับ ที่จัดในเมือง Pattaya เราคาดหวังว่านะครับงานนี้เนี่ยครับจะเป็นที่สุดของประเทศในด้านของการท่องเที่ยว และในเชิงของคุณภาพของการศักยภาพของการให้การบริการของโรงแรมมาพบกันนะครับในวันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด กรกฎาคมนี้นะครับณศูนย์ประชุมพีซโรยัลคลิฟ Pattaya ครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับแล้วพบกันนะครับ
งานแสดงมหกรรมอาหารเครื่องดื่ม คนโรงแรมเมือง Pattaya บริษัทท่องเที่ยว คนโรงแรม และประชาชนชาวหนองปรือได้ให้การสนับสนุนด้วยดีตลอดมา กิจกรรมครั้งนี้จะทำให้เกิดการพัฒนาและเพิ่มศักยภาพให้กับ ธุรกิจการท่องเที่ยวและคนโรงแรม พี่น้องประชาชนชาวเทศบาลหนองปรือจะได้สัมผัสงานอันยิ่งใหญ่ในระดับสากล
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงาน Pattaya มีความยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของการจัดกิจกรรมที่ยิ่งใหญ่ในครั้งนี้นอกเหนือจากการจัดงานในครั้งนี้ไม่เพียงแต่จะทำให้ภาพของเมือง Pattaya เป็นที่ยอมรับในสายตาของชาวต่างประเทศแล้วประเทศไทยเราก็จะเป็นอีกหนึ่งในการที่จะเป็นที่ยอมรับของชาวต่างประเทศได้เป็นอย่างดีเชื่อมั่นในการให้บริการเชื่อมั่นกับเมือง Pattaya การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยจึงเป็นส่วนหนึ่งของการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ครับ
ปีนี้การเป็นเจ้าภาพในการจัดงานได้รับการสนับสนุนจากหลายภาคส่วน โปรแกรมการแข่งขันสำคัญสำหรับบาร์เทนเดอร์ทั่วประเทศไทย คือการแข่งขัน Thailand Battle of Bartender Winner Cup สองพันสิบสอง เป็นเวทีเดียวที่รวมสุดยอดบาร์เทนเดอร์มาพบกันเพื่อเป็นสุดยอดของประเทศไทย มากไปกว่านั้นคือการแข่งขัน เอฟ แอนด์ บี Fine Dining Service Super Team Challenge ท่านจะได้เห็นการแข่งขันแบบ Reality Show ที่มีที่นี่ที่เดียวในประเทศไทย ขอรับรองครับว่า ทุกท่านจะต้องประทับใจแน่นอนครับ แล้วพบกัน ชัวร์
เราพร้อมแล้วครับสำหรับจะให้การต้อนรับเชฟที่เข้าแข่งขันจากต่างประเทศนับสิบประเทศนะครับและเชฟที่เข้าแข่งขันกว่าห้าร้อยท่านนะครับ เป็นงานยิ่งใหญ่ประจำปีที่เราจัดกันมาและการแข่งขันระดับโลกนะครับชิงถ้วยพระราชทานนะครับการแข่งขันระดับมืออาชีพชิงแชมป์ประเทศไทยและเรายังมีระดับเยาวชนเป็นการรวมตัวกันของเชฟที่มีมากที่สุดในประวัติศาสตร์เลยครั้งหนึ่งมากันให้แน่นนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านครับ
ปีนี้เรานำ Green Concept มาใช้ในการแข่งขัน เพื่ออยากให้ทุกท่านตระหนักถึงความสำคัญของภาวะโลกร้อน และการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ไฮไลท์ไปอยู่ที่การประกวดสาวงามคนโรงแรมด้วยชุดแฟชั่นรีไซเคิล นอกจากนี้ยังมีการแข่งขันการจัดดอกไม้ Wedding Floral Board และที่สนุกเข้มข้นตื่นเต้นทุกปีกับการปูเตียงจินตลีลา มีที่เดียวในโลกค่ะ แล้วพบกันค่ะ ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด กรกฎาคมนี้ค่ะ
เชิญทุกท่านชมและเชียร์การแข่งขันสปาในประเภทต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการแข่งขันการนวดไทย การนวดน้ำมันแบบสวีดิช การแข่งขันการจัดการลอยดอกไม้ ประกอบการจัด display การแข่งขันเครื่องดื่มสปา signature ผมเชื่อว่าสปาเป็นอีกหนึ่งงานบริการของคนไทย ที่เราจะไม่แพ้ที่ใดในโลก
In this year event, a total of international country has increased to double compared to last year. This year event, according to my own record, will be the largest and biggest event in Thailand in terms of international team and also domestic team participant. This event will definitely encourage more tourists to visit Pattaya City and also uh, help to promote Pattaya City not only to, to, to Thailand but also in the world. See you there.
ไม่เพียงการจัดการแข่งขันระดับมืออาชีพเท่านั้น การจัดการแข่งขันของระดับเยาวชน ในรายการ Pattaya Food and Hoteliers Expo Junior Chef Culinary Team Challenge สองพันสิบสอง ที่จะเป็นการเตรียมความพร้อมของบุคลากรเพื่อเข้าสู่สายงานอาชีพของนักให้บริการต่อไปในอนาคต นอกจากกิจกรรมการแข่งขันต่างๆแล้ว ภายในงานยังจัดให้มีการอบรมพิเศษให้กับผู้ที่สนใจในด้านไวน์และกาแฟ Pattaya Exclusive Hospitality Workshop Wine and Coffee และการประชุมครั้งสำคัญแห่งปีของสมาคมชมรมเชฟทั่วประเทศไทย และสมาพันธ์สมาคมชมรมนักบริหารงานอาหารและเครื่องดื่มแห่งประเทศไทย Thailand Chef Association Forum and Thailand เอฟ แอนด์ บี Association Forum ไม่เพียงเท่านั้น แต่ยังเติมเต็มด้วยมหกรรมงานแสดงสินค้าและบริการ อุปกรณ์ เครื่องมือ เครื่องใช้สำหรับธุรกิจโรงแรม ร้านอาหาร ร้านกาแฟ Pattaya Hospitality Trade Expo สองพันสิบสอง ที่ท่านสามารถเลือกชมเลือกซื้อได้ในราคาสุดพิเศษ เฉพาะในงานนี้เท่านั้น พลาดไม่ได้กับงานสำคัญเพื่อการท่องเที่ยวของเมือง Pattaya และประเทศไทย สุดยอดงานโชว์และการแข่งขัน ศิลปะการให้บริการนักท่องเที่ยวที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของประเทศ Pattaya Food and Hoteliers Expo สองพันสิบสอง พบกัน ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด กรกฎาคมนี้ที่ศูนย์ประชุมพีชโรงแรมรอยัลคลิฟ Pattaya จังหวัดชลบุรี สนับสนุนโดย